สาวโบว์ เมลดาพูดถึงณเดชน์ค่ะ ไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนโบแฉความคลั่งรักของณเดชน์นางเอกสุดฮอตคนดังคนนี้หากจะมาเล่าถึงความคลั่งของพระเอกชื่อดัง ที่ทุกท่านรู้จักกันอย่างดี ต้องนึกถึงณเดชน์คูกิมิยะค่ะ โบ เมลดานั้นในตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังใจมาแรงมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีผลงานที่กำลังออนแอร์อยู่ แล้วก็ผลงานละครเรื่องมนต์รักน้องผักกะแยงของเขานั้นได้รับการตอบรับดีมากๆ เราจะเห็นได้ว่าหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันกับฝีมือการแสดงของสาวโบค่ะว่าเจ้าตัวนั้นเล่นดีจริงๆ ตอนนี้นั้นหลายคนต้องยกให้สาวโบ เมลดาเนี่ยเป็นลูกรักของทางช่องสามไปอีกคนแล้ว เพราะว่าละครเรื่องแรกของสาวโบมีการกวาดเรตติ้งไปได้สูงมากๆ แถมยังติดเทรนด์ใน ทวิตเตอร์ ทุกครั้งที่ออกอากาศด้วยสำหรับผลงานชิ้นนี้ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆ และยิ่งในบทบาทที่เขาได้รับในละครเรื่องมนต์รักน้องผักกะแยงนั้น เขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ภาษาอีสานที่พูดได้น่ารักน่าฟังมากๆ แล้วก็เจ้าตัวมีผลงานกับทางช่องสามอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะกับล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่มีความครบเครื่อง แล้วก็เจ้าตัวนี่ออกมาพูดถึงดาราหนุ่มคนนี้ค่ะ หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ พร้อมเล่าถึงความคลั่งรักของพระเอกของเราคนนี้ โดยเจ้าตัวยกให้ณเดชน์เนี่ยเป็นหนุ่มคลั่งรักด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่คลั่งรักแฟนมากๆ แล้วก็ผู้ชายทั้งประเทศเนี่ยควรที่จะมีเขาเป็นแบบอย่างค่ะ เพราะว่าทางด้านของหนุ่มณเดชน์เองเนี่ยตอนนั้นทำการบินบอร์ดให้กับยายากลางกรุง แต่สาวโบเองก็ฝากไปถึงคู่ของตัวเองว่าเก็บเงินเนอะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆล่ะค่ะ